อีกหนึ่งปัญหาของ er หก เอ็น คันนี้นะครับ ก็มาด้วยอาการ เบรก นะครับ เบรกมันจม เบรกมันลึกนะครับ ลึกลงไป แต่ตอนนี้ได้รับการแก้ไขแล้วนะครับ ไม่ลึกแล้วนะฮะ อันนี้หายแล้ว เบรกมันลึก เบรกมันจม อาการ บางคนอาจจะเป็นที่บอกว่าเป็นที่ซีลปั๊มกระทุ้งหรือเปล่า แต่ผมบอกว่า ให้เช็คดูก่อนนะครับ คันนี้ หลังจากที่ขี่ได้แล้วเนี่ย ผมก็เอาไป ตรวจเช็คนะครับ โดยการเอาไปขี่แล้วก็ กระทืบเบรกนะฮะ ใช้คำว่ากระทืบเบรก เพราะว่า จะให้ปั๊ม เอ บี เอส มันทำงาน เช็คว่าปั๊ม เอ บี เอส มันทำงานหรือเปล่า มันทำงาน แต่ปรากฏว่ามันทำงานนะครับ มันทำงานเราก็เอาไปกระทืบเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆ ให้มันทำงานเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำมันเบรก อาจจะไม่ได้เปลี่ยนมานาน นะครับ มันเก่า ทำให้มันเกิดตะกันที่ ที่ ที่ปั๊ม นะครับ ไปในปั๊ม พอ เอ่อ เราไปกระตุ้นปั๊มเนี่ย เอ่อ บางทีเช็ค มันอาจจะหลุดก็ได้ตะกันพวกนั้นนะครับ อ่า ตอนนี้ พอกระทืบไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ก็กลับมาที่ช็อปแล้วก็ เปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเบรก แล้วก็ไล่น้ำมันเบรกทิ้งไปนะครับ อ่า มันก็ยังไม่หายนะครับ ก็ต้องเอาพอเปลี่ยนน้ำมันเบรกเสร็จก็แล้วก็เอาไปกระทืบ นะฮะ เอาไปกระทืบอีก อีก อีกรอบหนึ่ง นะครับ ปรากฏว่าก็ ก็ดีแล้วก็หายนะครับ พอหายแล้วก็โอเคกลับมาใหม่ แล้วก็ไล่ทิ้งน้ำมันเบรกทิ้งไป เอ่อ ไล่น้ำมันเบรกทิ้งไปอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไปขี่อีกทีก็จบ นะครับ บางคันนะครับ มันแล้วแต่อาการบางคันนะครับ บางคันก็หายนะครับ บางคันไปกระทืบแล้วเปลี่ยนน้ำมันเบรกแล้ว ทำยังไงแล้ว แล้วมัน ไม่กลับคืนมา หรือว่ามอเตอร์มัน มัน มันไม่หมุนแล้วเนี่ย มันไม่รู้สึกสะเทือนที่เท้าแล้วเนี่ย โอ้นั่นยากนะครับ อันนั้นก็ต้อง ต้องยอมนะครับ เพราะว่า พอ ไล่ไปเนี่ยมันใช้เวลานานนะฮะ ขนาดเราไปกระทืบนี่ยังใช้เวลาต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยก็ร่วมสองวันนะครับ เพราะว่าสองวันนี้ไม่ได้ทำตลอดนะ สองวันก็ทำไปเรื่อยไปกระทืบ เปลี่ยนน้ำมันเบรกไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้า ไม่หายจริงๆก็ต้อง สำหรับคันที่ไหนที่ไม่หายจริงๆก็ต้องบายพาสนะครับ จากปั๊มกระทุ้ง จากปั๊มกระทุ้งนี้ บายพาสต่อตรงมาที่ ที่ปั๊มเบรกหลังเลยนะฮะ ก็จะเป็นการใช้งานได้ เพราะว่าจะไปเปลี่ยนปั๊ม เอ บี เอส เนี่ย ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ เบิกน่าจะประมาณ สองหมื่นห้าพัน หรือ สองหมื่นแปดพัน ยังไม่รวมค่าหรือ รวมค่าอะไรอื่นๆนะครับ มันก็ค่อนข้างราคาสูง ก็ลอง ฝากบอกนะครับสำหรับคนที่ ใช้นะฮะลองเช็ค ด้วยวิธีนี้ดูก่อนนะครับ ถ้ามอเตอร์มันยังหมุน รู้สึกสะเทือนนะครับก็ให้กระทืบไปเรื่อยๆนะครับบนถนนปิดนะฮะจะได้ไม่อันตรายแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเบรกไล่น้ำมันเบรกไปใหม่ มีโอกาสที่จะหายนะครับแล้วก็ เสียค่าใช้จ่ายน้อยนะครับทางที่ดีนะครับเปลี่ยนน้ำมันเบรก ทุกปีหรืออย่าง ไม่ได้จริงๆก็สองปีหนึ่งเปลี่ยนทั้งหมดเปลี่ยนหนึ่งครั้งนะฮะ เปลี่ยนทุกสองปีตัวนี้ ยาปีสิบห้า สิบห้าตัวนี้ยี่สิบห้าก็สิบ สิบปีนะฮะน่าจะ ไม่รู้ว่าเจ้าของเปลี่ยนกี่ครั้ง นะฮะ จริงๆเปลี่ยนทุกปีได้มันก็จะเกิดจะยืดพวกอายุพวกนี้ ไปได้นะครับโอเคฝากไว้ครับผมครับ